Mellow Slow News.
ทักทายชาว Mellow 975 นะครับ 2 ทุ่ม 20 นาทีเข้าสู่ช่วง Mellow Slow News กับ ดีเจดอมครับมาเจอกันในทุกวันพุธแบบนี้ครับ ช่วงที่ชาว Mellow จะได้ฟังเพลงเพราะๆได้ขอเพลงที่คุณอยากฟังเป็นเพื่อนไปตลอดช่วงค่ำไปจนถึง 4 ทุ่มเลยนะครับพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารที่ ดีเจดอมจะนำมาอัปเดตกันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับแล้วก็หลายคนมองไปถึงการจะกลับเข้าสู่ภาวะกึ่งปกติในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในหลายๆจังหวัดด้วยนะครับ เท่าที่ตามข่าวดูเนี่ย อาจจะมีบางจังหวัดกลับมาเปิดพวกร้านต่างๆหรือว่าบริการต่างๆกลับมาสู่ปกติแล้วในบางจังหวัดที่ไม่ได้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะเท่าไหร่นักนะครับส่วนใน จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อยังเยอะอยู่อย่างในกรุงเทพมหานครหรือว่าที่ภูเก็ตที่เชียงใหม่อาจจะต้องรอกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็รอดูมาตรการจากทางภาครัฐว่าจะตัดสินใจ เปิดประเทศให้เป็นเหมือนเดิมหรือว่าเป็นกึ่งปกติเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบด้านเศรษฐกิจบ้างแล้วเหมือนกันโดยเฉพาะพวกร้านค้าร้านอาหารที่ บางร้านถึงกับต้องปิดไปเลยนะครับอย่างเมื่อวานนี้เพิ่งจะเห็นข่าว ร้านโอมุโอ้โหร้านข้าวห่อไข่ที่มีสาขาหลายที่เลยนะครับเจ้าของร้านก็เพิ่งจะออกแถลงผ่านเพจเลยว่าจะ ต้องปิดร้านในเร็วๆนี้แล้วเนื่องจากผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็ส่งผลกระทบกับยอดขายด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องเอาใจช่วยครับผมเห็นมี ภาคเอกชนหรือว่าหน่วยงานหลายๆหน่วยงานรวมไปถึง กลุ่มที่เป็นประชาสังคมเนี่ยเขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือร้านค้าพวกนี้นะครับมารวบรวมทำเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ Delivery เอาพวกร้านที่อยู่มานาน5ปี10ปี20ปีที่ไม่เคย ไปอยู่ในพวก Delivery Platform เนี่ยก็เอามารวบรวมแล้วก็ให้คนได้ ไลน์สั่งกันหรือว่าโทรสั่งกันได้นะครับก็อาจจะเป็น หนทางช่วยเหลือให้ร้านเหล่านี้ยังอยู่รอดต่อไปได้แล้วก็ช่วยเหลือคนที่เป็นพนักงานของร้านด้วยนะครับช่วงนี้ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันอย่างผมขับรถผ่าน ทองหล่อเอกมัยเนี่ยก็มีคนเอาข้าวกล่องมาแจกกันหลายวันแล้วนะเห็นแล้วก็ชื่นใจใน สถานการณ์ที่วิกฤตแบบนี้คนไทยก็ยังมีน้ำใจเสมอนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกันว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทย มีเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็ผู้เสียชีวิตรายที่49เนี่ยเป็นใครอายุเท่าไหร่แล้วก็มีประวัติอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงสถานการณ์ทั่วโลกที่ตอนนี้มีหลายประเทศที่เรามองว่าเหมือนจะดีขึ้นแต่กลับมาน่าเป็นห่วงอีกแล้วครับช่วงนี้ 20:46 น.มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ศบคแถลงวันนี้เพิ่มขึ้นมาเพียงแค่15รายเท่านั้นเองครับทำให้มีผู้ป่วยสะสม 2,826 ราย ข่าวร้ายก็คือมีเสียชีวิตเพิ่ม 1 รายนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ 49 ราย รักษาหายไปแล้วถึง 2,352 รายครับถือว่าตัวเลขค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ 49 เป็นผู้หญิงครับอายุ 58 ปีมีอาชีพเป็นแม่บ้านแต่ว่ามีโรคที่ร่วมด้วยก็คือเป็นโรคประจำตัวเป็นเบาหวานนะครับแล้วก็มีความดันไขมันในเลือดสูงและภาวะอ้วนมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับลูกสาวซึ่งก็เป็นผู้ป่วยที่ยืนยันแล้วว่าเป็น โควิด -19 เหมือนกันนะครับ โดยมีการ ย้อนไปดูอาการของผู้หญิงคนนี้นะครับว่าวันที่ 20 มีนาเนี่ยเธอก็เริ่มมีอาการไอมีไข้มีเสมหะมีน้ำมูกวันที่ 22 มีนาก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพครับ แล้วก็วันที่ 28 มีนา มีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็เป็นผลเป็นบวกนะครับก็คือติดเชื้อ ขณะรักษาอาการรักษาตัวอยู่เนี่ยอาการก็เริ่มจะทรุดลงแล้วก็มีอาการเหนื่อยหอบ ถ่ายเหลวอาการไม่ดีขึ้นและเสียชีวิตในเวลาต่อมาก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับส่วนทั่วโลกตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 2,579,000 รายครับเสียชีวิต 179,000 ราย รักษาหายแล้ว 705,000 รายครับแล้วก็ที่เป็น active case คือรักษาตัวอยู่เนี่ย ประมาณ 1,700,000 รายครับ อันดับในโลกที่ยังเป็นอันดับหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาครับอันนี้น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าใน 24 ชั่วโมงเนี่ยมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาถึง 25,000 รายครับทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 819,000 รายแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาถึง 2,800 รายครับ ยอดผู้เสียชีวิตของที่อเมริกาอยู่ที่ 45,355 รายอันดับ 2 เป็นสเปนครับ สเปนก็ยังน่าห่วงนะครับผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 28,000 รายครับเสียชีวิตถึง 21,717 รายซึ่งถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรียกว่า ประมาณ 10% เลยนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ป่วย ยังมีประเทศที่น่าห่วง 3 ประเทศตอนนี้คือรัสเซียครับคุณผู้ฟังฮะรัสเซียเนี่ยในรอบ 24 ชั่วโมงมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาถึง 5,236 รายครับ แล้วก็สิงคโปร์ครับที่ตอนแรกหลายคนมองว่าเอ้ยเป็นประเทศที่ควบคุมมีมาตรการค่อนข้างจะรัดกุมแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยน้อยเนี่ยกลายเป็นว่า ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึง 1,016 รายครับทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 10,141 รายแล้วก็อีกหนึ่งประเทศเป็นประเทศยอดฮิตที่คนไทยชอบไปเที่ยวก็คือญี่ปุ่นนั่นเองครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆมีคำเตือนมาสักพักแล้วว่าอาจจะมี second wave ก็คือเป็นระลอก 2 เพราะว่าในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้ป่วย ที่ยืนยันแล้วเพิ่มขึ้นมาอีก 337 รายครับตอนนี้ที่ญี่ปุ่นมีผู้ป่วยสะสม 1,512 ราย แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มอีก 18 ราย โอ้โห ถือว่า บางประเทศเนี่ยเริ่มมีการเตือนออกมาแล้วนะครับ ทั้งที่ญี่ปุ่นทั้งสิงคโปร์ทั้งอเมริกาครับ คือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข ที่อเมริกา เขาก็เตือนเลยว่า second wave หรือว่าระลอก2เนี่ยมันจะน่ากลัวแล้วก็หนักหนายิ่งกว่าช่วงแรกๆที่มีการระบาดของโควิด -19 ซะอีกนะครับ เพราะว่าอย่างที่อเมริกาตอนนี้ก็มี เคสเนี่ยเกิน 800,000 เข้าไปแล้วครับ ก็ต้องเอาใจช่วย ส่วนที่ในประเทศไทยสถานการณ์ก็ดีวันดีคืนนะครับ แต่ว่าก็อย่าชะล่าใจครับ ช่วงนี้ยังต้องทำ physical distancing กันอยู่ เว้นระยะห่างทางสังคมกันอยู่ ถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าออกไปข้างนอก แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ รับใช้เจลแอลกอฮอล์ ช่วงที่คนต้องอยู่แต่บ้านซะส่วนใหญ่เนี่ย หนึ่งกิจกรรมที่มักจะทำกันก็คือดูซีรีส์ครับคุณผู้ฟังฮะ และถ้าพูดถึงซีรีส์ที่เป็นระดับคลาสสิกเลย ยุคแรกๆที่คนไทยได้ดูกันก็คือเรื่อง Friends นั่นเองไม่แน่ใจว่าชาวไมโลได้ดูกันบ้างหรือเปล่านะครับ เกี่ยวกับ กลุ่มเพื่อน 6 คนนะที่อยู่กัน ในอพาร์ตเมนต์ที่แมนฮัตตันนะฮะแล้วก็มีเรื่องราวสนุกสนานมีเรื่องความรักเรื่องตลกบ้าบอคอแตกเยอะเลยนะฮะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ย มีอายุ ถึงโห26 ปีมาแล้วครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะซีรีส์เรื่องนี้ 26 ปีคือ ออกอากาศครั้งแรกเนี่ยเมื่อ ปี 1994 ครับ แล้วก็ ถ้ายังจำก็ได้มีตัวละครทั้ง Rachel Green นะครับที่รับบทโดย เจนนิเฟอร์อนิสตันมีโมนิก้าที่รับบทโดยคอนนี่ค็อกซ์มีแมทธิวเพอร์รี่ครับที่เล่นเป็นแชนเลอร์บิงมีแมตต์เลบลังเล่นเป็นโจอี้ทริบิอานีแล้วก็มีลิซ่าคูโดรที่เล่นเป็นฟีบี้แล้วก็เดวิดชวิมเมอร์ที่เล่นเป็นตัวละครชื่อรอสนั่นเองและพวกเขากำลังจะมี reunion ครับนี่เป็นตอน reunion ของพวกเขาแล้วก็ มี challenge ที่อยากให้แฟนๆ เรื่อง Friends เนี่ยมาร่วมกันครับ ร่วมกันบริจาคครับ บริจาคเงินนี้ก็จะไปสมทบกองทุน ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโคโรนาไวรัสในสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ยิ่ง ไป บริจาคเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลที่จะไปร่วม ในกองถ่ายครับ กองถ่าย Friends Reunion เองคือ คนที่ชนะรางวัลนี้เนี่ยจะมีผู้ชนะ 1 คนแล้วก็พาเพื่อนอีก 5 คนไปได้ครับ ไปดูการบันทึกเทป Reunion แล้วก็ที่สำคัญคือได้ไปกินกาแฟครับ ไปกินกาแฟกับเหล่านักแสดงเรื่อง Friends กันแบบไหล่กระทบไหล่กันเลยนะฮะ ซึ่งสถานที่ที่จะไปทานกาแฟก็คือ Central Perk นั่นเองครับ เป็นคาเฟ่ที่เป็น iconic ของเรื่องนี้เลยนะฮะ ก็จะไปพูดคุยแล้วก็ทีมงานก็จะพาไปทัวร์ในกองถ่ายด้วยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เงินก็ซื้อไม่ได้ครับ แต่เพียงแค่คุณ ร่วมกิจกรรม All In Challenge นี้เป็นกิจกรรมการกุศลก็คือบริจาคเงิน ยิ่งบริจาคเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ายอดบริจาคนี้ก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยคนที่จะออกให้ก็คือกลุ่มนักแสดงเรื่อง Friends นั่นเองครับ จะจ่ายให้ทั้งค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก 2 คืนให้กับทั้งคนที่ชนะแล้วก็เพื่อนอีก 5 คนที่ติดตามมาด้วยมูลค่าอยู่ที่ราวๆเกือบๆ 10,000 ดอลลาร์ ประมาณสัก 300,000 กว่าบาทเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็เงินทั้งหมดที่ รวบรวมมาได้ที่ระดมทุนมาได้ จะ เอาไปมอบให้กับ 4 องค์กรด้วยกันก็คือ Feeding America Meals on Wheels World Central Kitchen และ No Kid Hungry ครับ ซึ่งก็จะเป็น 4 องค์กรที่ช่วยหาอาหารให้กับคนที่ขาดแคลนในช่วงวิกฤตโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่มีรายได้ต่ำ เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง แล้วก็เด็กที่ต้องพึ่งพาอาหารที่โรงเรียนแต่ไม่สามารถจะทำได้ในช่วงนี้เพราะว่าต้อง self quarantine ก็คือต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนั่นเองครับ ส่วนเรื่องเทป reunion ของเรื่อง Friends เนี่ย เขา ยังไม่มีการ confirm นะครับว่าจะถ่ายช่วงไหนหรือว่าจะ on air ช่วงไหน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องกักตัวกันอยู่นะฮะช่วงนี้ แต่เชื่อกันว่าจะได้รับเงินค่าแสดงสูงถึง 2,500,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสัก 78 ล้านบาทครับสำหรับนักแสดงแต่ละคนนะ โอ้โห ถือว่าอู้ฟู่ทีเดียวครับ แต่ก็เป็น challenge ที่ ทีมนักแสดงออกมาโปรโมทโดยเฉพาะคุณเจนนิเฟอร์อนิสตันเนี่ยก็โพสต์ลง Instagram แล้วนะครับ อยากจะให้เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันบริจาคเพื่อจะได้รับ รางวัลสุดพิเศษแบบนี้ไปทานกาแฟ กระทบไหล่กับนักแสดง Friends ก็ฝากไว้ถ้าใครสนใจครับ เข้าไปดูกันได้ในเว็บไซต์ www.fanatics.com นะครับ fanatics.com อ่ะลองเข้าไปดูสำหรับแฟนซีรีส์เรื่อง Friends ครับ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งก่อนจะบอกลากันไปครับ มีข่าวสั้นๆ เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games ครับ ที่จบไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่ามีการอนุมัติแล้วว่าจะมีสร้างภาค prequel ครับหรือว่าเป็นภาคก่อนหน้าเหตุการณ์ Hunger Games นั่นเองโดยจะได้ ผู้กำกับอย่าง Francis Lawrence นะครับที่เป็นผู้กำกับ 3 ภาคหลังเนี่ยมากำกับเช่นเคยครับ แล้วก็ภาคนี้จะดัดแปลงมาจากหนังสือภาคก่อนหน้าที่ชื่อว่า The Ballad of Songbirds and Snakes ที่จะเป็นการเล่าเรื่อง 64 ปีก่อนหน้าเหตุการณ์ใน Hunger Games แล้วก็จะได้ เห็นถึงต้นกำเนิดประธานาธิบดีสโนว์นั่นเอง ซึ่งก็เป็นตัวร้ายของเรื่องครับ น่าสนใจทีเดียว แต่ว่าวันฉายเนี่ยอาจจะต้องรอ confirm อีกทีนะครับ น่าจะอีกนานเลย วันนี้เดี๋ยวดีเจดอมต้องไปก่อนแล้วขอบคุณชาว Mellow ทุกคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใน Facebook Live ที่เข้ามาขอเพลงเข้ามาแชร์กันว่าเมนูอะไรที่คุณกินบ่อยที่สุดในช่วงกักตัวนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพุธหน้ากับ Mellow Slow News และ DJ ดอมวันนี้ไปก่อนแล้วราตรีสวัสดิ์ครับ